เจ้าสาวอวดของชำร่วยในขวดจิ๋วตั้งใจทำให้แขกกับมือ เจอชาวเน็ตแซะไร้ประโยชน์ราคาถูก ถ้าได้แบบนี้จะโยนทิ้งข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวดราม่าของของชำร่วยของงานแต่งงานค่ะ ซึ่งของชำร่วยงานแต่งงานคือของขวัญชิ้นเล็กๆน้อยๆที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวมอบให้กับแขกที่มาร่วมงานนะคะ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณสำหรับการเข้าร่วมวันสำคัญของพวกเขาค่ะ ตัวเลือกยอดนิยมสำหรับของชำร่วยอาทิ ขวดเหล้าขวดเล็กๆ ขนมหวานที่เปิดขวดและเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆไว้ติดบ้านนะคะเจ้าสาวที่รักงาน DIY รายหนึ่งค่ะ เธอได้โพสต์คลิปของชำร่วยงานแต่งที่เธอคิดว่ามันน่ารักและตั้งใจเตรียมไว้มอบให้กับแขกที่จะมาร่วมงานแต่งของเธอในวันที่ 8 มิถุนายนในเมืองเอนซินีทัส รัฐแคลิฟอร์เนีย แต่เธอกลับถูกชาวเน็ตรุมวิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียวนะคะเล็กซี่เจ้าสาววัย 24 ปี เธอได้เติมเกลือทะเลลงในขวดแก้วจุกไม้ขนาดเล็กค่ะ เพื่อเป็นของขวัญให้แขกของเธอนำกลับบ้าน เธอแชร์ขั้นตอนการทำในคลิปวิดีโอ TikTok ที่เป็นไวรัล มียอดคนดูเกือบ 2 ล้านครั้งเลยทีเดียวนะคะ เธอเริ่มจากการนำขวดแก้วมาวางเรียงกัน แล้วก็เทเกลือทะเลขวดละ 5.44 กรัมลงไปจนเต็ม ปิดฝาขวดด้วยจุกไม้ และติดสติกเกอร์ไว้บนขวดแต่ละขวดอย่างตั้งใจ เธอบอกนะคะว่าเกลือทะเลจิ๋วสำหรับคนโปรดของฉัน เล็กซี่เขียนบรรยายใต้คลิปวิดีโอค่ะชาวเน็ตหลายรายได้เข้ามาคอมเมนต์โจมตีแนวคิดนี้ของเธอต่างๆนานามากมายเลยทีเดียวค่ะ ทั้งบอกว่าราคาถูก ไร้รสนิยม ไร้จินตนาการ บางคอมเมนต์บอกนะคะว่า ถ้าคุณให้เกลือทะเลแก่ฉันเป็นของขวัญแต่งงาน ฉันจะให้พริกไทย คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ถูกที่สุดที่ฉันเคยเห็นค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามันเป็นไอเดียที่คิดมาดีแล้ว พวกเขาจะโรยเกลือลงบนอาหารเย็นเป็นเวลาหลายเดือนหลังจากงานแต่งงาน คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าฉันควรจะใส่มันลงไปในอาหารไหม แล้วมันไว้ทำอะไร คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าฉันจะโยนมันทิ้งไป คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่ามันเป็นธรรมเนียมอะไรที่ฉันยังไม่รู้หรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าเพื่อนของฉันทำสิ่งนี้และมันยังอยู่ในครัวโดยไม่ได้ใช้เลยในขณะเดียวกันค่ะมีชาวเน็ตบางส่วนก็เห็นว่าของขวัญชิ้นนี้น่ารักดี บางคนก็ร่วมแชร์ประสบการณ์การได้รับของชำร่วยที่คล้ายๆกัน หลายคนเข้ามาบอกนะคะว่าน้องสาวและน้องเขยของฉันทำบริษัทน้ำมันมะกอก ก็เลยให้ของชำร่วยเป็นน้ำมันมะกอก แขกชอบมันมากเลย คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าฉันกับสามีก็เคยทำแบบนี้ แต่เป็นเกลือหิมาลัยทุกคนชอบกันมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเราได้รับน้ำผึ้งขวดเล็กในงานแต่งงานครั้งล่าสุดที่เราไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ